คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมสูตรเจาะหลักสิบนะครับสามตัวเด่นนะครับหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางนะครับในเดือนนะครับมิถุนายนที่ผ่านมานะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเรานะครับกับสูตรเจาะถุงเงินนะครับ ก็สุดยอดนะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ นะครับก็เข้านะครับผมเข้าเจ็ดงวดซ้อนนะครับผมเจ็ดงวดนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนมิถุนายนนะครับมีแปดงวดนะครับผมผิดงวดเดียวนะครับ กับสูตรตำราถุงเงินนะครับผมพี่น้องเป็นสูตรเลขกำลังวันนะครับแอดมินก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับอ่า แอดมินก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับสูตรนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นสูตรตำราไทยลาวนะครับผมเป็นสูตร ตำรากำลังวันนะครับถุงเงินนะครับผมนะครับเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับผมสูตรนี้นะครับ นะครับผมแอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ สำหรับสูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็จะสี่สิบแล้วนะครับ ก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับเอามานำเสนอนะครับผมเอามาออกอากาศนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับกับสูตรตำรานะครับนะครับถุงเงินนะครับผมสำหรับสูตรคำนวณนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปลงให้ดูนะครับเป็นสูตร คำนวณหลักสิบหน่วยร้อยนะครับผมของแนวทางทางช่องของเรานะครับผมนะครับ ครับผมก็นี่นะครับสถิตินะครับผมสถิตินะครับอ่า สถิติหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนมิถุนายนนะครับ แอดมินก็ให้เข้าตั้งแต่เริ่มเดือนเลยนะครับสามนะครับเริ่มเดือนใหม่นะครับ ให้เข้าห้า หกกับหก เจ็ดนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะครับผมแอดมินให้เด่นหนึ่งนะครับเด่นหนึ่งรูดหนึ่งนะครับเข้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็หนึ่ง แปดนะครับทุกคลิปนะครับผมเลขเด็ดเม็ดเดียวเด่นหนึ่งนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดได้เฮนะครับผมก็เข้าศูนย์หนึ่งกับหนึ่งแปดนะครับสำหรับเลขเด็ดเม็ดเดียวที่แอดมินให้วิ่งนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ได้ชมสูตรนี้นะครับผมกับสูตรตำราถุงเงินนะครับผมนะครับสำหรับเจาะนะครับแอดมินก็เจาะให้ศูนย์หนึ่งนะครับทุกคลิปนะครับผมเน้นทุกคลิปนะครับเจาะให้นะครับผม นะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับกับสูตรของเรานะครับผมถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบสูตรนี้นะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับ นะครับสำหรับ เดือนพฤษภานะครับพฤษภาก็จะมีเก้างวดนะครับพฤษภาคมมีสามสิบเอ็ดวันนะครับก็มีเก้างวดนะครับ สำหรับมิถุนายนนะครับผมเลขที่แอดมินให้เข้าไม่เข้านะครับมีอยู่ มีอยู่วันที่สิบนะครับวันที่สิบวันพฤหัสนะครับเลขที่ออกนะครับ สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสองนะครับ บนหนึ่งสองล่างหนึ่งสองนะครับงวดนี้แอดมินให้ให้ไม่เข้านะครับผม งวดเดียวนะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับในงวดวันที่ พฤหัสที่สิบนะครับผมสำหรับนะครับ เลขลักษณะอย่างนี้นะครับผมเดือนพฤษภามีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับ คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภานะครับเลขที่ออกนะครับเก้าแปดเก้านะครับแปดเก้าเก้านะครับ บนเก้าเก้าล่างเก้าแปดนะครับผมเลขลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะครับ มีอยู่เดือนละครั้งนะครับผมนะครับ ก็โอเคนะครับผมก่อนจะมารับชมสูตรตัวเลขแนวทางนะครับก็ไปชมผลงานนะครับผมในงวดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ กับสูตรที่แอดมินให้ไปนะครับไม่เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขสูตรคำนวณนะครับของแนวทางในงวดวันที่หนึ่งนะครับเริ่มเดือนนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผม เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เคารพรักนะครับผมก็นี่นะครับในงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เดือนหกที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกนะครับแปดนะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับหนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับ ก็งวดนี้ก็ออกสามตัวนะครับผมดีนะไม่ออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ถ้าออกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็จะมี นะครับแค่ สองตัวนะครับผม นะครับ ครับผมก็มาดูนะครับแอดมินเจาะได้นะครับทำไปตามสูตรนะครับที่แอดมินได้มานะครับผมก็มีเลขวิ่งนะครับ มีศูนย์มีหนึ่งมีหกนะครับจากสูตรทางช่องของเรานะครับที่ได้คำนวณสูตรออกมานะครับ กับตัวเลขกำลังวันนะครับ ศูนย์นะครับแอดมินก็ให้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สองแล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ สามนะครับผมตัวเด่นก็เจาะให้นะครับศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ ห้านะครับเข้านะครับผมนี่นะครับเข้าเลขล่างนะครับบางเว็บจะเอา ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับ บางเว็บก็จะเอาแปดศูนย์นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับผมสำหรับฝั่งลาวนะครับก็จะเอาแปดศูนย์นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ไม่พลาดนะครับผมอ่ะแปดศูนย์นะครับสำหรับทางสปปลาวของเรานะครับแอดมินก็เจาะไปไม่ถึงนะครับมันจะเยอะนะครับผมพี่น้องก็เจาะเน้นๆนะครับผมก็เข้าศูนย์หนึ่งนะครับ ก็เข้านะครับผมเนาะ สำหรับหลักสิบของเรานะครับผมมาดูเจาะนะครับได้ห้าหนึ่งนะครับเด่นที่หนึ่งนะครับ ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับผม เลขที่ออก แปดหนึ่งนะครับผมพี่น้องไปไม่ถึงแปดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับผมเจาะเข้านะครับ สองตัวนะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับหกไม่มานะครับผมงวดนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับเลขเด่นนะครับแอดมินให้เด่นศูนย์ หนึ่งนะครับถ้าวิ่งสองตัวก็จะเข้าเฉพาะเลขสองตัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้สูตรเจาะหลักสิบ สามตัวเด่นนะครับผมนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมแอดมินก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมสำหรับเดือนกรกฎานะครับเดือนเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับ อ่ะครับผมสูตรเจาะหลักสิบนะครับเลขตามสูตรตามตารางได้ห้าได้แปดได้ห้าได้ศูนย์นะครับ สำหรับหลักหน่วยนะครับของเราได้ที่อยู่ที่ศูนย์ ห้านะครับผม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สามนะครับผมตัวเด่นก็จะเป็นศูนย์ ห้านะครับผมกับศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์ สี่กับศูนย์ สามรองนะครับผมรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับหลักสิบนะครับก็จะได้ห้า สี่นะครับผมเก้า ห้านะครับผมแล้วก็ ห้า แปดแล้วก็เจ็ด ห้าตัวเด่นก็เป็นห้า สี่นะครับกับเก้า ห้านะครับ ส่วนแปด ห้านะครับผมกับเจ็ด ห้าลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับผมอยู่ที่เก้า แปดนะครับ แปด สาม แปด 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 เจ็ดนะครับตัวเด่นก็จะเป็นแปด เจ็ดนะครับแล้วก็ เก้า แปดนะครับส่วนแปด สามกับแปด แปดลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ชุดเบิ้ลก็จะมีสามคู่นะครับมีแปด แปด ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับจากการคำนวณจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับชุดสามตัวตรงนะครับศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับสี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับสี่ ศูนย์ เจ็ดคือตัวเด่นนะครับศูนย์ ห้า เจ็ดลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดสามตัวตรงนะครับสี่ตัวตรงนะครับได้เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับตัวรองนะครับผมวันนี้ลองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับชุดนะครับเด่นนะครับก็อย่าลืมห้า สี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับ สำหรับชุดสี่ตัวตรงนะครับผมในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมคลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเพื่อความได้ลุ้นนะครับผมเพื่อความสนุกนะครับของ เอฟ ซี พี่น้องกับสูตรคำนวณนะครับจากทางช่องของเรานะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าแอดมินครับถ้า เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับสูตรนี้คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากทางช่องของเรานะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับโชคดีนะครับมีความสุขนะครับต้อนรับเดือนใหม่นะครับเดือนกรกฎานะครับมีโชคมีชัยนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับของแอดมินนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ